มาชมไฮไลท์เกมนัดที่ สิบสาม ของฟุตบอล M หนึ่งร้อยห้าสิบแชมเปี้ยนชิพคู่ระหว่างคัสตอมยูไนเต็ดครับต้อนรับการมาเยือนของเกษตรศาสตร์ ทีมอันดับห้านะครับคัสตอมยูไนเต็ดเจอกับเกษตรศาสตร์ ทีมอันดับสิบสี่ คัสตอมในชุด สีน้ำเงินครับวันนี้ต้อนรับ การกลับถิ่นเก่าของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมัทะ จังหวะนี้เป็น สิทธาบุลล่าครับที่เข้า เสียบสกัดแบบอันตรายครับรับใบเหลืองไป หน้าก็ติดโทษแบนครับใบเหลืองที่สี่ของเจ้าตัว เกษตรศาสตร์ครับบุกขึ้นมาจังหวะนี้ โตโต้ยิงไม่ได้โดนประกบแล้วมาได้จุดโทษครับคิมโฮครับที่ถึงบอลก่อนแล้วเป็นอดิศรโสครับ ไปหวด คิมโฮล้มคว่ำนะครับเป็นจุดโทษของเกษตรศาสตร์ครับ แต่ว่าจุดโทษของคิมโฮยิงได้ไม่ดีครับโอ้จะเอาเหนือชั้นครับ สุเมธีโคโคไม่หลงครับโอ้เกษตรศาสตร์โอกาสทอง ที่จะขึ้นนำนี่หลุดลอยไปครับ ครึ่งแรกก็ศูนย์ศูนย์นะครับ โดยเกษตรศาสตร์มีโอกาสหลายต่อหลายครั้งครับแต่ว่ายังไม่สามารถขึ้นนำได้จนมาได้ลูกเตะมุมลูกนี้ครับ นาทีห้าสิบสองครับนนทวัฒน์เปิดเข้าไปและเป็นมาเทอุสโตโต้ครับโถมโขกคนเดียวแบบไร้ตัวประกบครับ เกษตรศาสตร์ขึ้นนำนาทีห้าสิบสองครับประตูที่ห้า ของกองหน้าชาวบราซิลในฤดูกาลนี้นัดที่แล้วนี่เพิ่งทำแฮตทริกมาครับนัดที่ถล่ม กระบี่ ห้าศูนย์ ครับโอ้โห ตัวประกบ ของทางคัสตอมหายครับ รับ ผิดพลาดเต็มๆครับ จากนั้นทางคาสตอมก็ลุยหนักครับหวังทวงประตูคืนสิทธาครับแตะเข้าขวายิงติดเซฟของอนุสิทธิ์แต่ว่าซ้ำดาบสองครับ เฉียบขาดโดย ดัสเกตซากาอีครับตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับในนาทีห้าสิบหก โดนนำไปสี่นาทีครับ ซากาอีก็ซัดลูกที่ห้า ของเจ้าตัวในซีซั่นนี้โอ้โหสุดสวยครับเทคนิคการยิงนี่ยอดเยี่ยมมาก ไม่ต้องจับแล้วครับ ยิงแบบเหนือเท้าเลยเต็มๆ ตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ จากนั้นคัสตอมก็หวังจะ ได้ประตูชัยครับลูกยิงของพัชรชนกก็ ทางอนุสิทธิ์ล้มตัวรับไว้ได้ บอลมันไม่ห่างตัวนะ เข้าสกัดลูกนี้หนักหน่วงครับ แล้วสกัด ไปโดนแขนผู้เสียไม่ว่าอะไรครับแล้วจังหวะจริงก็โตโต้ครับ ไปหวดผู้เล่นของเกษตรศาสตร์แต่ผู้เล่นของคัสตอมพยายามจะฟ้องว่าแฮนด์บอลนะ แต่ว่าเป็นจังหวะที่สกัดแล้วบอลพุ่งมาโดนแขนก็ไม่ได้แล้วครับ กระดกลูกนี้ไป โตโต้ยิงครับแม่อนุศักดิ์มาสกัดในช่วงเสี้ยววินาทีสุดท้ายครับโอ้และเจ็บไปด้วยครับโดนแถมไปนิดนึงครับ จังหวะที่ยิง ช็อตแรกนั้นโดนแบบถักๆครับโตโต้ แต่นี่เป็นโอกาสทองครับที่จะได้ประตูชัยของคัสตอมครับโอซากายิครับยิงลูกนี้หลุดเสาสองไปนิดเดียวครับโอ้สวยมากครับทั้งคนเปิดครับทีมประพบแล้วก็ตั้งท่าตวัดยิงลูกนี้จะให้เข้าเสาสองครับโอ้ น่าเสียดายครับลูกนี้ แล้วก็จบเกมครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครับคัสตอมยูไนเต็ด เสมอกับเกษตรศาสตร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งแบ่งไปทีมละหนึ่งคะแนนครับ
สิบนาทีนะครับ สิบสามนาทีครับ ในลำดับต่อไปครับ ในวันที่ สิบหกพฤศจิกายนนะครับ